สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Story Teacher นะคะ โดยครูจงดีนะคะ จะพาทุกคนมาชมตลาดนัดบอนสีนะคะ ที่สิงห์บุรีค่ะ ที่นี่เขาจะเปิดจำหน่ายบอนสีนะคะ แล้วก็ไม้ประดับชนิดต่างๆนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะนำพันไม้ต่างๆนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มาวางจำหน่ายกันนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ละร้านนะคะ มีพันไม้ที่สวยงามมากๆเลยทุกร้านนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีทุกร้านค่ะ ราคาสามารถต่อรองกันได้หมดนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อย หลักพันนะคะ หลักสิบก็มีนะคะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ที่ตลาดบอนสีสิงห์บุรีค่ะ ร้านนี้คุณพี่เจ้าของใจดีนะคะ อนุญาตให้เราถ่ายได้นะคะ
พี่ไหวเท่าไหร่อ่ะ
นี่หนุมานอมพระพานะคะ
ได้สองพันถ้วน
ต้นนี้พระนครค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามนะคะ ต้นนี้เป็นบ่อเงินค่ะ
มันเริ่มกัดสีแล้ว
อันนี้เป็นบอนกระดาษด่างนะคะ ต้นนี้เท่าไหร่คะพี่เนี่ยบอนกระดาษ
หมื่นสองค่ะ
โอ้โห
ถ้าไซส์เล็กพันแปด
อืม ต้นนี้ราคาหมื่นสองพันบาทนะคะ
ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นไม้เล็กๆนะคะ มีหนุมานออกศึกด้วยค่ะ ต้นนี้ อันนี้หนุมานขัดสมาธินะคะ หนุมานอมพระพา
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นพริกกระเกลือนะคะ นี่เป็นทศกัณฐ์นะคะ แต่ต้นเขายังไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้หนุมานขัดสมาธิค่ะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
ห้าพันค่ะ
อ๋อ ต้นนี้ราคาห้าพันบาทนะคะ ความสวยงามของเขาก็เยอะเลยนะคะ นี่ต้นนี้พระยาขอมนะคะ แล้วก็นี่เป็นจอมทัพค่ะ จอมทัพพวกนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
แปดร้อยค่ะ
นี่จอมทัพไซส์นี้นะคะ ทุกทุกคนราคาแปดร้อยบาทค่ะ อันนี้ในจันหนวดเขี้ยวนะคะ
ได้ไหมทุกคนไม่ชอบเยอะ เข้าห้างไม่ดีหรอก ซื้อธุรกิจ
ร้านนี้เราเข้ามาร้านแรกนะคะ คุณพ่อบ้านเสียตังค์ไปแล้วค่ะ นี่กลุ่มผักกันนะคะ กลุ่มผักกัน อันนี้เป็นพระพันวษาค่ะ อันนี้ก็ขุนแผนนะคะ ต้นนี้พระยาพันวาง แล้วก็นี่นะคะ พระนารายณ์สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นจอมทัพนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้ก็บอนสีสวยทุกตัวเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ
นี่วันนี้ให้ดูม้าลายนะคะ
โหมาลายมีดอก
ม้าลายกำลังออกดอกเลยค่ะ
มาลายมีดอกแล้ว
ราคาสี่ร้อยบาทนะคะทุกคน
ครับถูกครับ
นี่บอกแล้วค่ะที่ตลาดนัดบอนสีสิงห์บุรีพ่อค้าแม่ค้าใจดีทุกร้านค่ะ
ครับลดให้สุดๆเลยสี่ร้อย
นี่เห็นไหมคะ โอ้ต้นนี้ก็สวยค่ะ นี่ สหัสเดชะนะคะ
เดชะ พันหนึ่งนะกระถางละพัน
โอ้กระถางนี้หนึ่งพันบาทนะคะ
แยกกันหลายต้นเลยนะ
สามารถไปแยกได้อีก อันนี้ผ่าหัวไปแล้วหรือยังคะเนี่ย
ยางยางยางไม้เก่าไม้แก่เลยกระถาง
นี่ยังไม่ได้ผ่าหัวด้วยนะคะทุกคน
ไม้เก่า
นี่อันนี้หงเหินก็สวยเหมือนกันค่ะนี่
หงเหินอยู่แปดร้อย
คุณพี่บอกว่าราคาแปดร้อยบาทนะคะ
ต้นใหญ่มากเลย
นี่นะคะ นี่ด้านนี้ก็สวยๆทุกต้นค่ะนี่นี่
เดนมาร์ก ร้อยห้าสิบ
นี่ หืม เรียกว่าเดินได้ไม่ต้องเบื่อค่ะ ยาวมากหลายกิโลมากเลยนะคะ
สามสี่สองสามกิโล
โอ้อันนี้กวนอู นี่นะคะ นี่พระพันวษาค่ะ สวยทุกต้นค่ะ สวยทุกต้น สวยทุกต้น พระพันวษานี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะทุกคน แต่ถ้าผู้ที่รักในความงามของบอนสีนะคะ จะเห็นว่าราคาสามารถจับต้องได้นะคะ
อันนี้ขายถูก
สวยทุกต้น พี่บอกว่าร้านนี้ขายถูกค่ะ
พี่ไปรับด้วยพี่ รับสักต้นหนึ่งไปเป็นบารมีสักต้นก็ได้
ต้นนี้หนุมานออกศึกนะคะ โอ้ ที่ตลาดนัดบอนสีสิงห์บุรี สวยทุกต้นแล้วก็ทุกร้านเลยนะคะ ต้นนี้นางวิชุดานะคะ นางวิชุดา ต้นนี้ นิลเสนนะคะ มีราคาบอกไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้หัวใจมังกรค่ะ นี่ต้นนี้หนุมานเชิญธง นี้นางกิรินีนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆทุกต้นนะคะ สวยๆทุกต้นเลย นี่อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านี่ราคาเท่าไหร่คะพี่คะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ถ้าใครที่มีใจรักความงามของบอนสีนะคะ ราคาที่ตลาดบอนสีสิงห์บุรีนะคะ จับต้องได้นะคะ แล้วก็สวยๆทุกต้นเลยค่ะ นี่อันนี้ในจันหนวดเขี้ยวนะคะ แล้วก็คือต้นนี้ม้าเฉียวค่ะ ม้าเฉียว นี่นะคะ สวยทุกต้นค่ะโอ้ยโดยเฉพาะต้นนี้กอใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ อันนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่คะ
อันนี้เป็นไม้เก่าไม่ทราบชื่อจ้า
อ๋อ อันนี้ไม้เก่านะคะ นี่แต่สวยมากเลยค่ะ รูปทรงนะคะ ต้นกอใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ นี่หนุมานขัดสมาธิค่ะ สวยทุกต้นค่ะ สวยทุกต้นค่ะทุกคน ใครที่มีโอกาสผ่านมาแวะเวียนจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ มาเยี่ยมชมตลาดนัดบอนสีได้นะคะ เขาเปิดตั้งแต่เช้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านใจดีทุกร้านค่ะ ราคาต่อรองกันได้ทุกร้านเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เรียกว่าเดินกันแบบยาวๆเลยค่ะ อุ้ยนี่นะคะ เดินมาเจอร้านนี้นะคะตะละแม่กุสุมาค่ะ ทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ กอใหญ่มากเลยค่ะ อืมต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่คะ อ๋อ ต้นนี้ไม่ขายนะคะ ต้นนี้มาวางโชว์ไว้นะคะ แต่มีต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะตะละแม่กุสุมาราคาสองร้อยบาทค่ะ ทุกคน ราคาจับต้องได้นะคะ อันนี้ฮองเฮาค่ะนี่สามร้อยบาทนะคะ อันนี้ฮองเฮาไซส์เล็กสองร้อยบาท อันนี้ก็ตะละแม่กุสุมาเหมือนกันไซส์เล็กนะคะ นี่ราคาสองร้อยบาท อย่างที่ครูบอกไปนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดบอนสีสิงห์บุรีทุกร้านนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาต่อรองกันได้ทุกร้านนะคะ แล้วครูจะบอกว่าบอนสีที่นี่สวยงามมากๆนะคะ พี่ๆเขาจะมาขายกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้สายแล้วก็ยังมีคนเดินเยอะอยู่นะคะ อันนี้อีเหนาค่ะทุกคน ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ นี่นี่ผู้ที่สนใจนะคะ ใครที่มีงบประมาณไม่ได้มากมายนักนะคะ ราคาหลักสิบหลักร้อยก็มีนะคะทุกคน นี่ช้างใบบัวก็ห้าสิบบาทค่ะ สวยงามมากเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นกกระทานะคะ นกกระทานกกระทาก็ห้าสิบบาทค่ะ บอกแล้วค่ะ ราคาหลักสิบหลักร้อยก็มีนะคะ ทุกร้านใจดีหมดเลยค่ะ นี่เห็นป้ายเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยือนสิงห์บุรีนะคะ มาชมตลาดนัดบอนสีกันได้นะคะ เราจะมีทุกๆวันอาทิตย์ค่ะแล้ววันนี้นะคะ จากการที่เราได้มาเยี่ยมชมตลาดนัดบอนที่สิงห์บุรีนะคะ เราก็ได้ของติดมือกลับบ้านมานะคะ นี่ต้นนี้นะคะ นี่นะคะ จะให้ดูรูปทรงสีสันนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว ตัวนี้เป็นหนุมานเผาลงกานะคะ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้หนุมานขัดสมาธินะคะ เริ่มสวยแล้ว เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มเห็นเส้นใบชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ หนุมานออกศึกค่ะ เราจะสะสมกันในตับของหนุมานนะคะ พยายามที่จะหามาสะสมแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ มีได้มาสามหนุมานนะคะ หนุมานออกศึก หนุมานขัดสมาธิ แล้วก็หนุมานเผาลงกานะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าครูมีโอกาสไปเดินตลาดนัดบอนที่ไหนนะคะ ก็จะมีสาระเกร็ดความรู้แล้วก็บรรยากาศต่างๆมาฝากทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Story Teacher ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ